คูณ9มาต้องได้ใช้ดิโอเคคูณ15คูณ15มาปึ๊บก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Captain's Bounty <laughs> ไอ้หนวดดำของเรานั่นเองครับผม เอาคลิปไม่เข้าวะโอเคไป น่ารักตามสูตรตามทรงตามสไตล์ตามเดิมผมเราปั่นสล็อตกันอยู่ที่เดิมที่เดียวหนึ่งเดียวที่นี่เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่น168 private นะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก็จะย้ำทุกครั้งย้ำทุกคลิปย้ำตลอดมาและจะย้ำตลอดไป สมัครไม่ต้องฝากตังก่อนนะครับผมสมัครเข้าไปดูระบบอัตโนมัติ 100% ก่อนได้เลยนะ ทั้งการฝากถอนเงินการกดรับโปรโมชั่นค่าคอมมิชชั่นคืนยอดเสียโยกเงินนู่นนี่นั่นดอกแรกเมื่อกี้ตัวโหดตัวโหดหมดเลย super mega บาลากาโบโบมาก่อนเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไป super mega เอ้ยก้อนตัวระดับซูเปอร์เว้ย Captain's Bounty ก้อนตัวระดับซูเปอร์มานะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วไม่รู้ เอาว่านั่นแหละสมัครเข้ามาดูระบบอัตโนมัติก่อนไม่ต้องฝากเงินนะแล้วฝากถอนก็ยังไม่จำกัดนะผม ไม่มีขั้นต่ำไม่มีขั้นสูงสุดไม่มีอะไรทั้งนั้นรองรับทั้งระบบ True Money Wallet และธนาคารครับผม นั่นแหละ5 บาท 10 บาทลอง test ระบบกันดูได้เลย ให้มารู้ว่าความเร็วเป็นยังไงนะผมก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปอยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดนะฮะ ไม่ปักหมุดไม่ใช่นะผมจะใส่เรียวให้ด้วย ฮึบมาได้ครึ่งแล้วมาไม่ได้เกินครึ่งเกินครึ่งมาไกลแล้ว bet 10แต่แปลว่า bet 10 super mega ออกมาแล้วไม่เป็นไร ไปต่อไม่เป็นไรไปต่อ <clears throat> ไหวคูณ3ได้ใช้ คูณ5อ้องนิ่งกิบ เขินเขิน ช้าๆได้พาริมงามไปลูกอึบไหวโอเคขวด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 สงสารขวดสงสารว่ายังไงเป็นไงล่ะคูณ3ว่าไงคูณ5ได้ใช้คูณ5ได้ใช้มาดิคูณ5ได้ใช้อีกทีหนึ่งได้ใช้อีกทีหนึ่งมาดิคูณ5ได้ใช้อีกทีหนึ่งไหมได้ใช้อีกทีหนึ่งโอเคมาตะขอว่าไงตะขอว่าไงตะขอไม่ได้เอา <laughs> ไม่เอาตะขอไปดู ตะขอลงมาโอ้นิ่งโอเคครับผม ได้เป็น mega หรือ super mega มันได้แค่ mega โอเคไม่mega โอเคไป ปรับ3ที่สุดท้ายสำหรับ bet 10ดอกนี้อึบ อึบ อึบนิ่งโอเคหมด ไป ยังคูณ3ว่าไงคูณ3ไม่ใช่ละไปครับผมขยับ bet เสร็จทุกเกมตามสูตรตามทรง บึบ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  มา ไปประมาณนี้ชิมลางสัก10 ที เอา มาดิบรอ ช้าๆเนิบๆมาดิโอเคคูณ3ว่ายังไงคูณ3นาฬิกาโอ้นาฬิกาเต็มหน้าไปหมดไม่แตก ยังไงสิ โอเค เดี๋ยวให้โอกาสอีกสัก10สัก10พอ30จะยาวไปอึบ ไม่มี super mega ไม่มีอะไรอะดอกนี้โอเคโจรสลัดออกมาลั่นลั่นบึ้มบัมซาเบ้มาก่อนแล้วครับผม super mega มาแล้วดีนะให้โอกาสมันงั้น <laughs> นะฮะไป อึบวิ่งมาซุปเปอร์เอ้ยก้อนโตระดับซุปเปอร์กูก็จะ super mega อย่างเดียวเลยครับผม ไม่ค่อยได้ แวะเวียนมาหา Captain's bounty นะปกติแม่ง super mega กันหมดเลยหลายๆเกมนะไปเลย ไปเลยไปแล้ว ไปแล้ว bet 30น่าจะจบแล้วนะครับผม <laughs> น่าจะไม่มีอะไรบึ้มบัมซาเบ้ออกมาแล้วนี่มาโอเค คูณ3ว่าไงคูณ3ได้ใช้คูณ5ไปต่อคูณ5ไปต่ออย่าอยู่เฉยคูณ5ไปปึ๊บโอเคต้องขอมายังไงมีขวดมีนาฬิกามีตัว K มีตัว A มีตัวโอเคตัว K มาครับผมมา super mega ทิ้งทวน super mega ทิ้งทวนยังไง super mega ทิ้งทวนแบบนี้โอ้ยนิ่งๆมันได้แค่ mega ปะวะถึง mega ปะวะ โอเคยัง mega อยู่ครับผมไป ฮึบ ฮึบสองทีโหยวายมานิ่งอ่ะไม่ติดไม่ขยับอะไรเลยครับผมวายมานิ่งแต่ scatter มา free spin พอดีครับผมไป โอเคทิ้งทวน bet 30ด้วย free spin นะ10ทีปราณิหาร ปึ๊บหน้าแดงไม่เป็นไร หน้าต่อไปคูณ6มาโอเคคูณ9ไงต่อคูณ9ไงนะคูณ9ไงสิคูณ9ยังไงสิคูณ15มาดิ คูณ15มาดิ ปับโอเคได้ใช้ ยังไงต่อโอเคได้เรื่องมาโอเคคูณ15ได้เรื่อยๆครับผมตอนนี้ลงมาได้อ้าว หมดแล้ว <laughs> โอ้ยแม้แต่คูณ3ก็ไม่ได้ใช้โอ้ยจะหมดแล้วด้วยมาแล้วครึ่งทางครับผม มาแล้วครึ่งทางโอ้ยโอเคมายังไงสิ คูณ9โอ้โหเบรกแตก โอเคครับผม ถึง mega ปะวะ ตอนโตเฉย เมกา เมื่อกี้1,000ยัง mega เลยอะไรวะเนี่ย ไป มัวแต่เหวอครับผมแม่งคูณ15มาละนิ่งเฉย เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บลงมาสิมึงรออะไรอยู่โอเคไปคูณ15ว่าไง คูณ15ว่าไงได้ขวดได้ขวดแล้วไงต่อได้ขวดแล้วไงต่อได้ขวดแล้วได้เคมาด้วย โอเคยังไง ยังไงมึงลงมาเร็วโอเคตัวเอมาอีกตัวคิวว่าไงอะตัวคิวลงมา เขินเลย ไม่เป็นไรไหลยาวอยู่ครับผมโอเคถือว่าก้อนโตบางๆ ไปต่อฮึบ ไปต่อฮึบ มายังไงไหลยังไงไหลยังไงสอนพี่ซีอ้าว มาวายสองตัวนิ่งๆครับผมวายสองตัวออกมานิ่งกึบวายตัวเดียวออกมาก็นิ่งโจรสลัดออกมาสองหน้าโอเคครับผมได้ super mega มาเอ้ยก้อนโตระดับซูเปอร์มาหนึ่งดอกแล้วก็ mega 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 เลยเรื่อยๆๆไปเลย โอเคปิดฉาก bet 30ได้สวยงามผมเราไปขยับ bet นี้โอเคไป เราแบบเน้นลั่นๆปรับไป10ทีชิมราง ปึ๊บ เปิบ เปิบ มันนิ่งซะเหลือเกินมันนิ่งซะเหลือเกิน คือห่ามึงขับอะไรมึงทำอะไร ฮึบลงมายังไงสิลงมาอย่าบอกโอเคเอมาครับผมไหลไปคูณ2ว่าไงคูณ2ได้ใช้คูณ3ไปต่อขวดเต็มหน้าขวดเต็มหน้าป้าบโอเค super super ปะวะ ไม่น่าซุปเปอร์นะ <laughs> ยังอาจจะยังไม่ใช่ super mega เอ้ยไปต่อไปต่อไปต่อถ้า 4,000 นะซุปเปอร์แน่นอน 5,000 ซุปเปอร์แน่นอน 6,000 ซุปเปอร์แน่นอนขอ super mega ปิดท้ายปิดท้าย bet นี้ bet นี้ได้ปิดท้ายไหมไม่ปิดท้ายผมเห็นมันน่าจะแค่ mega ปะ โอเคครับผมได้ mega มาก็ยังดีนะฮะขยับ bet มาแล้ว mega ก็คือดอกลั่นลั่นบาราก้าบูมของ bet ที่แล้วนั่นเองครับผม ไม่เป็นไรไปกันต่อฮึบ มา โอเควายยังไง scatter ยังไง free spin ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยนิ่งๆมาโอเคได้อีกหลายช่องได้อีกหลายช่องลงมาปาบปาบปาบโอเคทำทรงมาอีก4ช่องมา อีก4ช่องอีก4ช่องอีก4ช่องมาโอเคครับผมมาช่องที่3พอดีนะฮะไป free spin มาอีกดอกครับผม10ทีปาฏิหาริย์มาอีกแล้วไปหน้าแรกไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บมึงลงมาแปะไม่เป็นไรจริงด้วยหน้าที่2ไปหน้าต่อไปก็ยังไม่แตกโอ้ยแตกแล้วมาโอเคคูณ6ว่าไงคูณ6ได้ใช้คูณ9ว่าไงคูณ9มาต้องได้ใช้ดิโอเคคูณ15คูณ15มาปึ๊บนิ่งเก็บโอเคครับผมได้ mega โอเคนั่นกูว่าแล้ว mega เหมือนเดิม ไปกันต่อ5 5แล้วไง5แล้วไงแล้วไงแล้วไงไหลลงไปคูณ9แล้วไงต่อคูณ9แล้วมีต่อคูณ9แล้วมีต่อคูณ15รอต่อตัว A ได้เลยครับผมมาแน่นอนตัว A มาเอ้ยมาจริงโอเคมา อุ้ยโจรหน้าโจรหน้าโจรโอ้ ถ้าเกิดหน้าลุงหน้ากัปตันออกมานะหน้ากัปตันออกมานะตึงเลย ตึงลึงตึงลึงตึงเลยมาโอเค เอาว่าให้มันจบที่ bet นี้ free spin รอบนี้ไปเลยดีกว่านะผมสำหรับ bet นี้ด้วย ก็ประมาณนี้บางๆเบาๆแต่ก็ลั่นอยู่นะมันลั่นถูกมัน mega 2ดอกเห็นไหมบอกแล้วได้ super mega เนี่ย ก็ประมาณนี้โอเคทิ้งทวน ก็ก่อนจากกันนะผม อ้าวโอเคไหลมาดิไหลมาดิก่อนจากกันยังไงมาโอเคดอกนี้เป็นไงหน้ากัปตันมึงไม่ออกมาตอน free spin วะ มึงได้แค่ mega มึงออกมาใน free spin มึง super mega ไปแล้ว <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใส่แล้วก็แล้วนะฮะก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากลิงก์สมัครที่ใต้คลิปที่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดด้วยนะฮะ ระบบอัตโนมัติ 100% สมัครไม่ต้องฝากตังก่อนฝากถอนก็ไม่มีขั้นต่ำไม่มีขั้นสูงสุดจะทำอะไรก็ได้นะผมสำหรับวันนี้แตกบางๆเบาๆเพียงเท่านี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ <laughs>